ไหนๆก็ไหนๆจอแจงไปแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ย้อนกลับมาโฟกัสที่จอโจ๊กกันแล้วกัน
อีกหนึ่งจอ ค่ะ
พี่ๆที่ตำรวจ เขากระซิบมาเขาบอกว่า อังคารที่สิบแปดพฤศจิกาก็คือพรุ่งนี้สิ
พรุ่งนี้วันนี้สิบเจ็ด
ห้ามกระพริบตา
ค่ะ เพราะว่า
บิ๊กโจ๊กจะบุกสำนักงานตำรวจอีกครั้ง
ปทุมวัน อืม
จะไปกดดันคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมตำรวจกพคตร
ก็พอ ค่ะ
ทำให้ผมมีคำถามขึ้นมาทันทีว่าเอ๊ะ มันยังมีอะไรค้างคาอยู่ที่กพคตร ไอ้เรื่องถูกให้ออกจากราชการ
อืม
ก็ไปอุทธรณ์ต่อกพคตร ก็แพ้ไปแล้วเมื่อแพ้ไปแล้ว ประตูสุดท้ายที่จะต่อสู้ได้ก็คือจะต้องไปต่อสู้ที่ศาลปกครองสูงสุด ขณะนี้ก็ไปฟ้องศาลปกครองสูงสุด มันก็ยังคาราคาซังอยู่
ใช่ค่ะยังคาอยู่ตรงนั้นแหละ
เอ๊ะแล้วมันจะมีอะไรอีก ดังนั้น ทีมข่าวเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand จึงไปค้นข้อมูล จนไปเจอว่าเรื่องของบิ๊กโจ๊ก ที่ไหลไปที่คณะกรรมการกพคตรมีอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งสืบเนื่องมาจากคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลขที่ หนึ่งเจ็ดเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเรื่อง
หนึ่งเจ็ดแปด อืม ให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน
แล้วชื่อแรกก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลโอเคนะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอืม
โอเคนะจบนะ
อืม
เมื่อมีคำสั่งดังนั้นออกมาบิ๊กโจ๊กก็อุทธรณ์คำสั่งไปที่คณะกรรมการกพคตร
ค่ะ
แล้วก็แพ้ในชั้นกพคตร
กพตร
ดังนั้นบิ๊กโจ๊กจึงไหลเรื่องไปที่ศาลปกครองสูงสุดขณะนี้ก็ยังคาอยู่ที่ศาลปกครองสูงสุด
ใช่เป็นด่านต่อไป
แล้วยังมีคดียังมีเรื่องอะไรที่จะต้องไปกดดันกพคตรอีกเช็คไปเช็คมาก็ไปเจออีกเรื่องหนึ่ง คราวนี้สืบเนื่องจากคำสั่งอีกฉบับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ที่ หนึ่งห้าเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง
ค่ะ เรื่องลงโทษไล่ออกจากราชการ แล้วก็ชื่อแรก
เมื่อ ชื่อแรกก็คือบิ๊กโจ๊ก
อืม บิ๊กจอเนี่ยแหละ อืม
เมื่อเมื่อสักครู่ให้ออกแต่คราวนี้ไล่ออกต่างกันนะ
ไล่ออกเลยนะ
ต่างกันนะ
ต่างกันค่ะ
ต่างกันนะ ก็ปรากฏว่าก็ปรากฏว่า ตามขั้นตอนบิ๊กโจ๊กก็จะต้องอุทธรณ์คำสั่งนี้ไปที่กพคตรก่อนถูกไหมฮะ
ค่ะ ตามขั้นตอน
คำถามก็คือคำถามก็คือจากวันนั้นถึงวันนี้ไอ้เรื่องที่สองที่ไหลไปที่กพคตรเนี่ย
อยู่ตรงไหนละ
มันไปถึงไหน
อืม
ก็ปรากฏว่า เราก็ไปเจอ เราไปอัปเดตเจอละ ปรากฏว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางกปกปคตร
อืม
ก็ได้ทำหนังสือเอ่อแจ้งไปที่บิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
บอกว่าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนก็คือวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ บ่ายโมงครึ่งอืม
กพคตรเขานัดประชุมเรื่องที่อุทธรณ์กันเข้ามานี่แหละ
ค่ะ
บิ๊กโจ๊ก
ทำเรื่องอุทธรณ์
คนทำเรื่องอุทธรณ์คุณจะเข้าไปชี้แจงด้วยตัวเองก็ได้นะหรือคุณจะทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรชี้แจงเข้าไปก็ได้นะ
อืม อืม
อ๋อนี่คือที่มา ที่พี่ๆตำรวจกระซิบมาบอกว่าจับตานะ
สิบแปด
สำนักงานตำรวจแห่งชาติสนั่นหวั่นไหวอีกแล้วอังคารที่สิบแปดบิ๊กโจ๊กจะบุกสตชสตชอ๋อเพราะเรื่องนี้นี่เอง
ค่ะ เพราะเรื่องนี้ไงเรื่องที่ตัวเองอุทธรณ์ไว้
ดังนั้นดังนั้นเราจะไปกันที่
ค่ะไปกันที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลนะคะอดีตรองผบตรนะคะหรือบิ๊กจอบิ๊กโจ๊กนั่นเอง
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่นะคะไปถามเจ้าตัวตรงๆ
ต่อสายไปที่รองโจ๊กนะฮะสักครู่หนึ่ง
โอ้โหบิ๊กโจ๊กจะไปกลับไปเหยียบสตชนี่ก็เป็นข่าว
เป็นข่าวดิ
คือฮานะ เออเป็นข่าวคือฮามากเลยหมายถึงเขาพูดกันแซดเลยไง เออเขาพูดกันแซดเลยอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ไปถามเจ้าตัวตรงๆเลยดีกว่า
confirm กันแล้วนะครับ
อืม จะเปลี่ยนแปลงจะอะไรยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวสักครู่นะคะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
กำลังต่อสายไปที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลอดีตรองผบตร เพราะโดนคำสั่งให้ออกจากราชการไปก่อนไง
อืม
อืม ก็เลยใช้ตำแหน่งอดีตรองผบตร
เคลียร์สายแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่
confirm กันอีกครั้งแล้วนะครับ
เดี๋ยวสักครู่น่าจะตื่นแล้วนะ นัดหมายกันแล้วล่วงหน้า
ก็ไม่ทราบสิ
อ่ะไปกันที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรองโจ๊กฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
โอเควันพรุ่งนี้สิบแปดพฤศจิกากพคตรเขาให้สองทางเลือกจะไปชี้แจงด้วยตัวเองหรือชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรส่งหนังสือไปแทนก็ได้วันพรุ่งนี้
ลายลักษณ์อักษร
ครับ
รองโจ๊กจะอย่างไรครับ
ครับก็ขออนุญาตกราบเรียน พี่ดนัยคุณอมรรัตน์นะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยผม พิจารณาแล้วจากของเดิมที่ผมได้เคยยื่นอุทธรณ์ในเรื่องคำสั่งที่ผม ถูกให้ออกนะฮะนะ
ครับ
ผมพรุ่งนี้ผมก็จะไม่ไปเลยนะครับแล้วก็จะไม่ทำหนังสือชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับก็เพราะว่า ในคราวที่แล้วเนี่ยผมมีการยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมไปถึง หกเจ็ด ประเด็นนะครับแต่สิ่งที่คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมตอบผมมานะครับ บอกว่า คำสั่งนี้ให้ออกจากราชการนั้นชอบแล้ว นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องวิ
เดี๋ยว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 
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรองโจ๊กเดี๋ยวรองโจ๊กมันมีสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือคำสั่งให้ออกจากหอหีบนะให้ออกจากราชการไอ้เรื่องนี้มัน
ช้านิดนึง อ่าเอาที
ครับ
ไหลไปที่ศาลปกครองสูงสุดละแต่คราวนี้มันมีเรื่องที่สองก็คือคำสั่งไล่ออกคราวนี้ลอลิงนะไล่ออกจากทางราชการ
ครับ ไล่หลอกถูกต้องครับ
อืม
ซึ่งคำสั่งฉบับที่สองเนี่ย ก็ได้อุทธรณ์ไปที่กพคตรกพคตรเขาจะพิจารณากันเป็นเรื่องเป็นราวในวันพรุ่ง
ใช่ครับ
พรุ่งนี้
นี้สิบแปดพฤศจิกาเขาก็ถามกลับมาที่รองโจ๊กว่ารองโจ๊กจะไปชี้แจงเอง หรือทำเป็นลายลักษณ์อักษรเมื่อสักครู่ถ้าจับประเด็นไม่ผิดรองโจ๊กบอกว่าจะไม่ชี้แจงไม่ว่าจะเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไปชี้แจงด้วยตัวเองก็จะไม่ไปชี้แจงถูกไหมฮะ
ถูกครับพี่นายครับ
เอ่อ อธิบายทีว่าทำไมครับทำไม
ครับ
อืมอ่ะเชิญค่ะ
ก็สาเหตุกล่าวเรียกว่าที่ผมต้องเรียกว่าผมจะไม่ไปเองนะครับในกรณีที่มีคำสั่งไล่ผมออกซึ่งเป็นคำสั่งที่สองนะครับนะ
ห้าห้า
ก็สาเหตุเป็นเพราะว่า ก่อนหน้านี้ ที่มีคำสั่งให้ออกนะเป็นหอหีบนะให้ออกนะ
ฮะ
ผมได้ยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมซึ่งตั้งโดยพรบตำรวจฉบับใหม่เนี่ยนะครับ
ฮะ
นะปรากฏว่าคณะกรรมการชุดนี้นะครับนะได้มีมตินะครับว่าคำสั่งของผบตรกิจรัตน์นั้นชอบแล้วถูกต้องแล้ว
ฮะ ฮะ
ไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยประเด็นอื่น
ฮะ
ที่ผมได้ ยื่นร้องไป
ครับ
นะครับซึ่ง ความจริงแล้วเนี่ยก็ต้องกราบเรียนว่าในประเด็นนะครับผมยื่นอุทธรณ์ไป หกเจ็ด ประเด็น
อืม
นะครับ ซึ่งศาลปกครองเนี่ยได้วางหลักไว้อย่างชัดเจนเขาเรียกว่าหลักการพิจารณาอย่างครบถ้วน
อืมอืม
นะครับนะเพราะฉะนั้น การที่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ย จะพิจารณาเนี่ยครับจะมีเหตุผลต่อว่าคำสั่งถูกไม่ถูกผมใช้ภาษาชาวบ้านแล้วกันนะครับนะ
ครับครับ
คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยจะต้องตอบ ชี้แจงผู้ร้องแม้ว่าไม่ใช่ผมเนี่ยมาทุกประเด็นนะฮะเขาเรียกว่าหลักการพิจารณาอย่างครบถ้วนอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ
ครับ
ที่ไม่พิจารณาอะไรทั้งสิ้นเลยบอกอย่างเดียวว่าคำสั่งถูกต้องแล้วนะ
ครับ ครับ
อืม
ทั้งที่ผมก็กลับเรียนย่อๆนะฮะว่า จะต้องตอบผมด้วยว่าเช่นกรณีผมอยู่สำนักนายก ผบตรเนี่ย ไม่ใช่ผู้บัญชาผมแล้วจะให้ผมออกได้อย่างไรในในคำชี้แจงของผบตรนะครับเขาก็บอกว่า ผมเนี่ยไปไม่ขาด เขายังเป็นผู้บัญชาผมอยู่อ่าโอเคนะแต่ พอชี้แจงไปก็พันตัวผบตรเขาเองพันยังไงพี่นายคุณมรัตน์พันในแง่ที่ว่า คนที่ถูกไปช่วยการเนี่ยไม่ใช่มีผมคนเดียวนะครับมีผบตรต่อศักดิ์ด้วยถูกไหมครับอ่าทีนี้ผบตรกิจรัตน์เขาก็บอกว่าผมเนี่ยไปไม่ขาดอ้าวถ้าผมไปไม่ขาดผบตรต่อศักดิ์ก็ต้องไปไม่ขาดถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะนั้นถ้าไปไม่ขาดทั้งคู่คนที่จะออกคำสั่งให้ผมออก ก็คือใครครับผบตรต่อศักดิ์ดิถูกไหมครับอ่าเพราะเขาบอกไปไม่ขาดอ้าวทีนี้ทีนี้ ในข้อที่จริงเนี่ย ผมเนี่ยเรียกว่าผมไป ไปขาดนะครับเพราะว่า
อืม
ในมาตรา หกสิบสาม ของพรบตำรวจเนี่ยเขาบอกไว้ชัดเจนว่าผบตรมีอำนาจ ปกครองบังคับบัญชาเฉพาะข้าราชการตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับครับครับ
เขาบอกว่าในแต่ผมเนี่ยไปนอกรั้วแล้ว
ครับครับ
แล้วในคำสั่งนายกเนี่ยก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า
ครับ ครับ
ให้ผมเนี่ย ไปไปบัตรราชการเขียนว่านอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ทีนี้ประเด็นหลักต่อมานะครับคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมชุดนี้เลยนะฮะ บอกว่า อ้างตามความเห็นของท่านกิตรัตน์ว่า ผมเนี่ยยังรับเงินเดือนจากตำรวจอยู่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมันมันไม่การรับเงินเดือนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการบังคับบัญชาเพราะว่านายก
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเขาใช้คำสั่งอำนาจบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
ครับครับ
แล้วเขาสั่งว่าให้ผมรับเงินเดือนที่ไหนก็ได้
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับนี่อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งประเด็นเหล่านี้นะครับ
ครับ
เอ่อ ผบตรคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมไม่ได้วินิจฉัยเลยนะครับแล้วก็กฤษฎีกาก็ชี้ว่าคำสั่งไม่ถูก
ครับ ครับ
คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมก็ไม่ได้วินิจฉัยเลย
ครับ
ก็ตอบสั้นๆว่าคำสั่งชอบแล้วนิดเดียวนะฮะ
โอเค ครับ
สุดท้ายผมก็ต้องเรียกว่า ในเรื่องการให้ผมออกราชการเนี่ยเอาผมออกได้นะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันมีขั้นตอนหลายประการเขาเรียกว่า หลักการได้สัดส่วนนะครับสิ่งเลวร้ายสองสิ่งต้องเลือกสิ่งที่เลวร้ายน้อยที่สุดคือต้องใช้มาตรการรุนแรงน้อยที่สุดซึ่งกระทบสิทธิเสรีภาพของประชาชนน้อยที่สุดนะครับนะอันนี้เป็นหลักกฎหมายอยู่แล้วนะทีนี้ประเด็นต่อมาประเด็นต่อมานะครับเรื่องคำสั่งไล่ออกก็เหมือนกันคำสั่งไล่ออกก็ทำผิดอีกนะครับทำผิดตรงไหนอันนี้ผมมองว่าผิดนะฮะเพราะว่าในกฎกตรเนี่ยเขาระบุไว้ว่าให้มีผู้ช่วยผบตรรับผิดชอบงานวินัยหนึ่งคน
ครับ ต้องสรุปนะฮะต้องสรุปนะฮะ ครับ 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 ครับ
อยู่ใน คณะนี้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าคณะเขาเรียกว่าคณะกรรมการ
ครับครับ
กลั่นกรองสั่งลงโทษ
ครับ
ก่อนเสนอผบตรนะปรากฏว่า ในพรบตำรวจฉบับใหม่นะครับก็บอกว่า ให้มีเหลือเพียงแค่รองผบตรเท่านั้นแต่ในพรบตำรวจฉบับนี้นะครับไม่มีเขียนว่าให้มีผู้ช่วยผบตรรับผิดชอบงานวินัยแต่เขียนระบุไว้ว่า
ครับ ครับ ครับ
ให้มีรองผบตรทุกท่านโดยให้ ออกคำสั่งตามกฎกตร
ครับ
ที่เกี่ยวข้องอ้าว
ครับ
กฎกตรมันก็เป็นกฎกตรที่บอกว่าให้มีผู้ช่วยผบตรรับผิดชอบงานวินัย
ครับ
ซึ่งปัจจุบันยังไม่ได้มีการตรากฎใหม่ออกมาถูกไหมครับ
ครับ ครับครับ
ก็ต้องใช้กฎเดิมไปพลางก่อน
ครับ
อ่านี่ประเด็นอยู่นี้ครับแต่ที่ผมไม่ไปผมก็มองว่า
โอเค ครับ
เอ่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็คงจะออกแบบเดิมอีกก็คือว่าเอ่อ
ครับ
ไล่ออกชอบแล้วเหมือนเดิมอีกเพราะอะไรครับพี่ดนัยเพราะกรรมการทั้งหมดเนี่ย
โอเคครับ ครับ
เจ็ดคนเป็นตำรวจที่สี่คน
ครับ
แล้วก็ที่ตั้งคณะกรรมการเนี่ยอยู่ที่ไหนพี่ดนัยอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วใช้อะไรพี่ดนัยใช้สตาฟของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ ครับ
ใช้บุคลากรของสำนักงานตำรวจใช้น้ำไฟของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ผมก็เชื่อว่า นะวันนี้ผมไม่รับความเป็นธรรม
ครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้นถามว่าประชาชนจะเชื่อหรือว่าคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนี้มีอิสระ อ่าเพราะว่าอะไรครับไปตั้งอยู่ใน
โอเค ครับ โอเคโอเคเข้าใจแล้ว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 ท่านรองก็คือนี้สรุปก็คือไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่ไปอุทธรณ์คำสั่งที่สองที่ให้ที่ที่ที่ไล่ออกจากทางราชการเนี่ย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เข้าใจนะครับโอเค
ทางกพรเขาให้ไปชี้แจงท่านรองจะไม่ไปชี้แจงไม่ว่าด้วยตัวเองหรือเป็นลักษณ์ก็ก็ก็จะไม่ชี้แจงเพราะเห็นแนวโน้มของกพคตรจากการพิจารณาจากการพิจารณาในคำสั่งเรื่องที่หนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่ไปชี้แจง ครับ ครับ
อ๋อโอเค จะไม่เสียโอกาสในการต่อสู้เหรอฮะ
ถูกต้อง เออผมไม่เสียโอกาสแล้วครับเพราะผมมองว่าไปไม่ไปก็เออผมเชื่อว่าก็คงจะเขียนสั้นๆมาเหมือนเดิมว่าคำสั่งไล่ออกนั้นชอบแล้วแค่นั้นเองพี่นายคงจะไม่พิจารณาเรื่องอื่น
โอเค โอเค ดังนั้นก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะนำไปสู่ศาลปกครองสูงสุด
ใช่ครับพี่นายครับ
สุดท้ายที่ศาลปกครองสูงสุดก็จะมีเรื่องของรองโจ๊กคาอยู่อย่างน้อยสองคดีด้วยกัน
ใช่ครับพี่นายครับเรื่องให้ออกและไล่ออก
สืบเนื่องจากคำสั่งที่ให้ออกและสืบเนื่องจากคำสั่งที่ไล่ออก
ครับ
เขียนข้ามช็อตได้เลยประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับพี่นายครับคุณหมอรัตน์ครับ
ตกลงวันพรุ่งนี้จะไม่ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะไม่ไปนะ
ใช่ผมก็ถือโอกาสฝากไปเลยเพราะทราบว่าเห็นว่ามีการเตรียมการไว้เยอะแยะจะให้ผมแถลงข่าวนั้นตรงนี้บอกว่าสบายใจได้ผมไม่ไปแน่นอนนะเพราะว่าคราวที่แล้วพี่นายทราบไหมว่าผมชี้แจงอยู่สองอยู่ผมชี้แจงอยู่สองชั่วโมงครึ่งนะ
ครับ
แล้วผบตรกิจรัตน์ชี้แจงไม่เกินห้านาที
ครับ
แต่ว่าคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมบอกว่าคำสั่งชอบแล้วประเด็นอื่นไม่ต้องเอ่อวินิจฉัย
ครับ
เนื่องจากไม่ทำให้ผลการวินิจฉัยเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
ผมก็เลยงงมากว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงไม่วินิจฉัยประเด็นของผมเรื่องอื่นนะคือผมต้องเรียกว่าการใช้ดุลพินิจของท่านเนี่ยท่านใช้ได้นะฮะเอ่อเหมือนเหมือนอย่างนี้พี่นายผมผมบอกว่าอย่างนี้นะครับเอ่อผบตรกิจรัตน์บอกว่าเอ่อ
โอเค ครับ
เอ่อการสอบสวนนั้นจะล่าช้าถูกไหมครับผมก็บอกว่าเอ๊ะจะรู้ได้ไงว่าล่าช้าก็ยังไม่ได้เริ่มสอบสวนผมเลยอ่ะเพราะตั้งกรรมการสอบสวนผมแล้วให้ผมออกเลยแล้วบอกว่าผมอยู่และเสียหายเออผมบอกเอ๊ะผมอยู่และเสียหายยังไงก็ผมอยู่สำนักนายกเอ่อคือเอ่อหลักกฎหมายปกครองพี่นายมาละเอียดนะฮะกว่ากฎหมายอาญาในแง่ที่ว่า
ครับ ครับครับครับ ครับ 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 โอเค ครับ
มันต้องมีข้อเท็จจริงด้วยและข้อกฎหมาย
ครับ ครับ
คือข้อกฎหมายมีแล้วนะครับว่าอยู่และเสียหายแต่ต้องมีข้อเท็จจริงว่าผมเนี่ยไปขโมยสำนวนยังไงไปลักสำนวนยังไงหรือไปก้าวก่ายการสอบสวนยังไงพอบอกแล้วว่าเอ้ยการสอบสวนจะล่าช้านะเออเอ๊ะ
ครับ ครับ ครับ
ยังไม่เริ่มสอบสวนผมเลยแล้วผบตรเนี่ยไม่ใช่คนสอบสวนนะคณะกรรมการสอบสวนเขาเป็นคนสอบสวน
ครับ ครับครับ
คณะกรรมการสอบสวนยังไม่ได้อะไรที่ไหน
ครับ ครับครับครับ
ยังไม่ได้ขอขยายเวลามาเลย
ครับครับ
คุณจะรู้ได้ไงว่ามันล่าช้าคือประเด็นเหล่านี้ผมถามว่าคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมจะไม่รู้เลยเหรือเรื่องอย่างนี้นะครับ
โอเค ครับ โอเค ครับครับครับ
นะครับ
รองโจ๊กรองโจ๊กมีคนเขาตั้งประเด็นเขาเขาก็ตั้งข้อสังเกตเขาบอกว่ารองโจ๊กเนี่ยเปิดแนวรบไม่เลือกเป้า
ครับ ครับ
มันเป็นการผลักคนทั้งโลกให้ไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่งไอ้ตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุที่ทำให้
ฮะ
แพ้ราบทุกเวทีทุกคณะกรรมการ
คือเอ่อ
ไอ้ตรงนี้หรือเปล่า
เอ่ออย่างนี้กับเรียนพี่นายนะครับเอ่อถึงถึงแพ้เวทีไหนแต่ก็ชนะใจคนดูไม่เป็นไร
อืมชนะใจคนดู
นะครับ อ่าทีนี้แต่ว่าสิ่งสำคัญวันนี้พี่นายพูด
อืม
อืม
ย้อนนิดนึงครับ
ครับ
วันนี้สิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมทำสำเร็จแล้วคืออะไรครับหนึ่ง ผมทำให้ประชาชนเขารู้ว่านะครับ
ครับครับครับ
หนึ่งข้อแรกนะครับ ตำรวจรับเว็บพนันมีจริง
ครับครับครับ
อ่าอันนี้ผมทำให้ตำรวจประชาชนทั้งแผ่นดินรู้แล้วว่า
ครับ โอเค
ตำรวจรับเว็บพนันมีจริงแล้วตำรวจไซเบอร์บางส่วนรับเว็บพนันมีจริง
อืม ครับ ครับครับครับ
อ่าผมอันนี้ผมทำให้สังคมเห็นแล้วนะ
โอเคได้ครับได้ครับ
นะ นะแล้วผมทำให้สังคมเห็นข้อว่า
ค่ะ
อ่าผมถูกกลั่นแกล้งนั้นมีจริง
ครับกลับแพ้ทุกเวทีแต่ชนะใจคนดูอ้าวโอเค
ครับ ครับครับพี่ดนัยครับครับพี่ดนัยครับ
อ้าว ผมจะจดไว้
อ่ะรับทราบตามนี้
ขอบคุณมากพี่ดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ แม่ แพ้ทุกเวที แต่ชนะใจคนดู ประเด็นก็คือเปิดแนวรบไม่เลือกเป้าผลักคนทั้งโลกไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าเป็นสาเหตุที่ทำให้แพ้มันทุกเวที แต่รองโจ๊กก็บอกว่าแม้แพ้ทุกเวทีแต่ชนะใจคนดูผมโอเค
อ่า